วันนี้อยากชวนทุกคนมาทำข้าวผัดปลาสลิดครับบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆถูกปากคนไทยอย่างเราแน่นอนนะครับทำง่ายด้วยเริ่มจากผมจะทอดปลาสลิดนะครับโดยการทอดปลาสลิดเนี่ยจะสามารถทอดได้2รอบนะครับใครชอบนุ่มๆก็คือทอดรอบเดียวถ้าชอบแบบกรอบๆนะครับแนะนำให้แกะเนื้อแล้วก็ทอดซ้ำ2รอบนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับผมตั้งกระทะเหล็กนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับนะแล้วก็ผัดไข่ไก่นะครับให้พอสุกนะครับแตกตัวออกจากกันนะจากนั้นผมจะใส่หอมแดงซอยกับตัวพริกซอยนะครับแล้วก็สับนิดนึงนะครับจากนั้นผมจะใส่ตัวข้าวหอมมะลิหุงสุกนะครับที่แช่เย็นลงไปนะครับนะจากนั้นครับผมก็จะใส่ผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีครับบอกเลยว่าช้อนเดียวจบไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับนะใครสนใจกดดูส่วนลดที่ตะกร้าได้เลยนะครับนะจากนั้นใส่ลงไปนะครับแล้วก็บอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะมีทั้งเครื่องเทศนะครับแล้วก็ซอสผงอยู่ในนี้นะครับแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้ข้าวเนี่ยแตกตัวออกจากกันนะครับแล้วก็ใส่เนื้อปลาสลิดนะครับที่แกะลงไปนะครับแล้วก็ผัดผัดคั่วๆนิดนึงนะครับนะไม่ต้องคั่วนานนะครับเพราะของเรามีกลิ่นหอมคั่วกระทะอยู่แล้วนะครับแล้วก็แนะนำนะครับก่อนใส่ผงนะครับแนะนำให้ชิมปลาสลิดก่อนนะครับนะจากนั้นครับผมก็จะใส่สุดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับก่อนใส่ก็คือบีบๆนิดนึงนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมออกมานะครับแล้วก็ผัดด้วยไฟแรงนะครับจนใบกะเพราเนี่ยสุกนะครับเพราะว่าถ้าไฟไม่แรงพอนะครับใบกะเพราจะดำนะจากนั้นก็จะได้ข้าวผัดปลาสลิดที่เม็ดร่วนสวยมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับอยากให้ทุกคนไปทำตามดูนะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยบอกกันได้นะครับ